รอใครอะลูก ฮะ ออสติน มานั่งรอใครน่ะ <laughs> อุ้ยมีนัด <laughs> สงสัยมีนัด ตามไปดูสิ เขาไปทำอะไร มารอใครครับ ออสติน ออสติน มารอใครอะลูก ฮะ นัดสาวไว้บ่ ออสติน <laughs> พากันมาทำอะไรอะลูก <laughs> ฮะ โอ้ย นัดสาวไว้ทุ่งนา <laughs> ไปไหนล่ะสาวอะสาวกลับบ้านแล้วมั้ง ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นหน้าแล้ว ไม่เห็นหน้าแล้ว ปะกลับบ้านปะกลับบ้านไหม กลับบ้านไหม หิวยัง กลับบ้านปะ ออสติน เขามีมาแล้วเขากลับบ้านแล้ว <laughs> อยู่นี่ใช่ไหม กลับบ้านแล้วนะ ไปแล้วเด้อ ไปแล้ว ไปแล้วออสติน ออสติน